ไม่ว่าจะเป็นหนัง หนังสือ คลิปวิดีโอต่างๆ อาจจะเป็นผู้ซื้อ หรืออาจจะอยากไปเป็นผู้ขายก็ได้ จะได้เจอกับคนมากหน้าหลายตา มีการแอบล่วงละเมิดคนอื่นทางสายตา โรคเสพติดเซ็กส์คืออะไร อาการเป็นแบบไหน แฟนเราเป็นหรือเปล่า สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่จ๋าไขปัญหาน้องสาวค่ะ หลายๆคนนะคะ inbox เข้ามานะคะ ไม่รู้ว่ามันเป็นเรื่องตลกหรือว่ามันเป็นเรื่องจริง แฟนสะกิดบ่อยมากเลยค่ะ ไม่ค่อยได้พักไม่ค่อยได้ผ่อนเลย แบบนี้มันดีไหม มันมากเกินไปหรือเปล่า เขามีอาการเสพติดเซ็กไหม อาการเสพติดเซ็กเนี่ยไม่ใช่เรื่องตลก แล้วก็ไม่ใช่เรื่องปกตินะคะ เพราะการเสพติดเซ็กอาจนำพาเขาไปสู่พฤติกรรมที่ไม่ถูกต้อง แล้วก็เป็นอันตรายทั้งต่อตัวเขาเองแล้วก็คนรอบข้างได้ด้วย และอาการเสพติดเซ็กมันเป็นยังไง แฟนเราเข้าข่ายอาการเสพติดเซ็กแล้วหรือเปล่า อยากรู้นะคะ ต้องฟังคลิปนี้ให้จบค่ะ โรคเสพติดเซ็กหรือ Sex Addiction คือคนที่ขาดการควบคุมอารมณ์และความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องทางเพศ ถึงแม้ว่าแรงกระตุ้นทางเพศ หรือความรู้สึกความต้องการทางเพศนะคะ จะเป็นเรื่องที่ปกติตามธรรมชาติ แต่การเสพติดเซ็กผู้ที่ติดเซ็กอาจมีความต้องการทางเพศที่สูงค่ะ และความปรารถนานี้ก็มักจะรบกวนการใช้ชีวิต จนมักจะมีผลกระทบต่อการใช้ชีวิตประจำวัน การเรียน การทำงาน โดยอาการเสพติดเซ็กนะคะ จะแสดงออกได้หลายรูปแบบค่ะ 1นะคะ อาการที่เด่นชัดแน่นอนค่ะ เขาคนนั้นจะมีกิจกรรมทางเพศที่บ่อยผิดปกติ แล้วแค่ไหนที่เรียกว่าบ่อยนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วนะคะ มาตรฐานนะคะ มันก็แตกต่างกันไปในแต่ละคน แต่โดยเฉลี่ยแล้วนะคะ การมีกิจกรรมทางเพศของคนปกติโดยเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ประมาณวันละ 1-2 ครั้ง อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วนะคะ แต่ถ้าหากว่าใครนะคะ หมกมุ่นอยู่แต่เรื่องเพศ คิดถึงแต่เรื่องเพศ สะกิดทั้งวันเลย ไม่ค่อยได้พักเลย จนคู่เนี่ยไม่ค่อยได้พักเลย อันนี้ถือว่าบ่อยผิดปกติแล้วค่ะ 2นะคะ เขาเนี่ยเข้าร่วมกับกิจกรรมค้าประเวณี อาจจะเป็นผู้ซื้อ หรืออาจจะอยากไปเป็นผู้ขายก็ได้ จะได้เจอกับคนมากหน้าหลายตา มีกิจกรรมร่วมกับคนหลายๆคน 3นะคะ ชอบดูสื่อลามก ไม่ว่าจะเป็นหนัง หนังสือ คลิปวิดีโอต่างๆ ที่เป็นสื่อลามก 4นะคะ การสำเร็จความใคร่ด้วยตนเอง หรือจินตนาการทางเพศสูงและบ่อย และ 5ค่ะ ชอบเข้าดูนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องเพศ หรือมีการแอบล่วงละเมิดคนอื่นทางสายตาไม่สามารถควบคุมพฤติกรรมของตัวเองได้ ถึงแม้จะรู้ดีนะคะว่าอาจมีผลต่างๆตามมา แต่เขาก็ยังมีพฤติกรรมแบบนั้นต่อไป ไม่สามารถห้ามตัวเองได้ สัญญาณว่าเขาคนนั้นมีอาการเสพติดเซ็กส์ การเสพติดทางเพศนะคะ สามารถแสดงออกได้หลายวิธี ทั้งทางด้านร่างกายและอารมณ์ค่ะ 1ค่ะ เขามีพฤติกรรมความคิดทางเพศครอบงำพฤติกรรมต่างๆ อาจจะพบว่าตัวเองเนี่ยคิดเรื่องเซ็กอย่างต่อเนื่อง ความคิดเรื่องเพศหรือจินตนาการเรื่องเพศเรื้อรังเหล่านี้นะคะ อาจกลายเป็นการครอบงำหรือขัดขวางความรับผิดชอบอื่นๆค่ะ เช่น หมกมุ่นเรื่องเพศจนไม่เป็นอันทำงานทำการ เรียนหนังสือไม่รู้เรื่อง 2 ค่ะ ใช้เวลากับเรื่องเพศมากเกินไป ถึงแม้ว่าการหาคู่นอนหรือการมีเพศสัมพันธ์นะคะ ไม่ได้เป็นสัญญาณของการเสพติดทางเพศเสมอไป แต่ถ้าเขาคนนั้นนะคะ ใช้เวลาและพลังงานไปกับเรื่องเซ็กส์มากเกินไป ก็อาจเป็นสัญญาณที่อันตรายแล้วค่ะ แล้วก็อาจจะรวมไปถึงการใช้เวลาที่ยาวนาน เพื่อพยายามจะมีเพศสัมพันธ์ หรือใช้เวลายาวนานในการมีเพศสัมพันธ์แต่ละครั้ง 3. ไม่ร่วมกิจกรรมอื่นๆ คนที่เสพติดเซ็กส์นะคะ จะมัวหมกมุ่นอยู่แต่กิจกรรมทางเพศ แล้วก็มีปัญหาในการมีส่วนร่วมในกิจกรรมอื่นๆ เพราะพวกเขานะคะ จะหลงลืมความรับผิดชอบในการงาน การเรียน หรือชีวิตส่วนตัว จนกลายเป็นคนที่ปลีกตัวออกจากสังคม โดยพวกเขานะคะ อาจให้ความสำคัญกับพฤติกรรมทางเพศมากกว่าการพักผ่อนหรืองานอดิเรกในรูปแบบอื่นๆ และสิ่งที่ตามมาคืออาจเกิดปัญหากับความสัมพันธ์ทั้งกับเพื่อนคนในครอบครัวและสามีภรรยาได้ 4. ช่วยตัวเองมากเกินไป โดยปกติแล้วเนี่ยการช่วยตัวเองไม่ใช่เรื่องผิดนะคะ กลับมีประโยชน์ด้วยซ้ำนะคะ ป้องกันโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ ป้องกันการตั้งครรภ์ ช่วยให้เขาผ่อนคลาย รู้สึกดีมีความสุขได้ แต่การช่วยตัวเองมากเกินไปนะคะ อาจจะแสดงออกมาด้วยการช่วยตัวเองในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม หรือบางคนนะคะ ช่วยตัวเองจนถึงขั้นทำให้เกิดภาวะไม่สุขสบายกับร่างกาย หรืออาจทำให้เกิดภาวะเจ็บป่วยได้ 5 ค่ะ มีพฤติกรรมทางเพศที่เสี่ยงหรือไม่เหมาะสม เช่น มีเพศสัมพันธ์ในที่สาธารณะ ซื้อบริการทางเพศบ่อยๆ หรือการมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ป้องกัน 6 ค่ะ มีการนอกใจเกิดขึ้น เพราะผู้ที่เสพติดทางเพศนะคะ บางครั้งการที่มีพฤติกรรมทางเพศ มีกิจกรรมทางเพศมากเกินไป บางคนอาจจะไม่ได้รับการตอบรับจากคู่นอนหรือคู่สมรส จึงอาจทำให้มีพฤติกรรมนอกใจไปมีเพศสัมพันธ์กับคนอื่นได้และ 7 อาจทำพฤติกรรมบางอย่างที่ผิดกฎหมายสำหรับผู้ที่มีอาการติดเซ็กอย่างรุนแรง ไม่สามารถบังคับหรือยับยั้งชั่งใจตัวเองได้ อาจมีการล่วงละเมิดคนอื่นทางสายตาหรือพฤติกรรมอื่นๆ เช่น มีการสะกดรอยตาม การข่มขืนผู้อื่น หรือการลวนลามล่วงละเมิด จากพฤติกรรมทั้ง 7 ข้อนะคะ ที่แสดงออกว่าเขาคนนั้นอาจมีภาวะเสพติดเซ็กส์นะคะ เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าบางพฤติกรรมเนี่ยมันค่อนข้างจะรุนแรง แล้วก็จำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษา ถามว่าผู้ที่มีอาการนี้นะคะ สามารถรักษาได้ไหม สามารถปรับเปลี่ยนพฤติกรรมได้ไหม คำตอบคือได้ค่ะ แต่มีความจำเป็นที่จะต้องได้รับการรักษาจากผู้เชี่ยวชาญ เช่น นักจิตวิทยา จิตแพทย์ หรือนักบำบัดทางเพศ แผนการรักษาก็แตกต่างกันไปค่ะ ขึ้นอยู่กับสาเหตุ แล้วก็อาการเสพติดเซ็กส์ที่แสดงออกมา ถึงแม้ว่าการมีเพศสัมพันธ์จะเป็นเรื่องปกตินะคะ ความมาก ความน้อย ความถี่ในการมีกิจกรรมของแต่ละคู่เนี่ยอาจจะไม่เท่ากัน แล้วก็ไม่ได้มีตัวเลขตายตัวนะคะว่าตัวเลขเท่าไหร่เนี่ยมาก ตัวเลขเท่าไหร่คือน้อยนะคะ อันไหนเสพติดแล้วหรือยัง แต่เราที่เป็นคู่กันนะคะ น่าจะสามารถสังเกตอาการแล้วก็พฤติกรรมของเขาได้ ว่าตอนนี้เขามีพฤติกรรมเสพติดเซ็กส์หรือเปล่า พฤติกรรมด้านเพศของเขามันผิดปกติไปหรือเปล่า ก็ลองสังเกตกันดูนะคะ ถ้ามีก็อย่าปล่อยทิ้งไว้นะคะ เพราะถ้าหากว่ามันเป็นมากจนไม่สามารถควบคุมตัวเองได้นะคะ มันอาจจะทำให้เขาเนี่ยอยู่ในภาวะเสี่ยงทำพฤติกรรมอะไรเสี่ยงๆเกิดขึ้นได้นะคะ หากมีปัญหาอยากปรึกษาทักแชทเข้ามาพูดคุยกับแม่จ๋าได้นะคะ ขอให้ทุกคู่มีความสุขนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ